อะเฉลย ทีละข้อ เดี๋ยวนะ ดูโจทย์แป๊บหนึ่ง อะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง สูตรยามาเน่นะ สูตรยามาเน่นี่คือจำนวนกลุ่มตัวอย่างเท่ากับจำนวนประชากรส่วนด้วยหนึ่งบวก เอ่อ จำนวนประชากร คูณด้วยค่าคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ อะ โจทย์ข้อหนึ่งคือ n ใหญ่เท่ากับ 78,654 คน ค่าความคลาดเคลื่อนยอมรับได้ ก็คือ e เท่ากับ 0.01 อะแค่นี้แหละ เข้าสู่ได้แล้ว เจ็ดแปดสี่หกห้าสี่เอ้ย เจ็ดแปด หกห้าสี่ ส่วนด้วย หนึ่งบวก เจ็ดแปดหกห้าสี่คูณด้วย e กำลังสองก็คือคูณด้วย0.01กำลังสอง อืม ตรงนี้เท่ากับ เอ่0.01กำลังสอง เหลือเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ สักครู่กดเครื่องคิดเลขไปด้วย 0.01คูณ0.01เท่ากับ 0.0001คูณกับ เจ็ดแปด หกห้าสี่ แล้วหนึ่งบวก เพราะฉะนั้นต้องคูณให้เสร็จข้างในก่อนแล้วค่อยเอามาบวกเลขหนึ่ง อะเท่ากับ ข้างล่างเนี่ย เอ่อ เจ็ดแปดหกห้าสี่ ข้างล่างนี่คือเท่ากับหนึ่งบวก เจ็ดจุด แปดหกห้าสี่ 78654เท่ากับ 7.8654ส่วนด้วยแปด เอ้ย78654 8.8654 อันนี้ก็ตั้งหารเลย 78654หาร 8.8654เท่ากับ 8,872.0193110294คราวนี้ เราคุยกันแล้ว ก่อนที่จะปัดเป็นสองตำแหน่ง ตรงเนี้ยเราตัดทิ้งหมดเลย จุดศูนย์ สอง เพราะฉะนั้นคำตอบคือประมาณ 8,873 คน อ่ะ นี่ข้อหนึ่ง อ่ะดูโจทย์ข้อสอง โอเค ข้อสองเป็นสูตรไหนจะเคลียร์ตรงไหนวะอ่ะเคลียร์ ข้อสองเป็นสูตรของ Crazy and Morgan ใช้ในกรณี คล้ายๆกันคราวนี้โจทย์เดียวกัน เขียนสูตรก่อน n เล็กคือ จำนวน ประชากรเอ้ยจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่ต้องการเท่ากับ ค่าไคสแควร์กำลังสอง คูณด้วย n คูณด้วยสัดส่วน คูณด้วย หนึ่งลบสัดส่วนที่เราทราบ ซึ่งในโจทย์เนี่ยมันคือเจ็ดแปด เจ็ดแปด หกห้าสี่ เหมือนเดิมคน มีค่ายอมรับความคลาดเคลื่อน ยอมรับความคลาดเคลื่อนจากการสุ่มได้ ยอมรับสุ่มยอมรับคลาดเคลื่อนนะ ยอมรับความคลาดเคลื่อนได้ 0.01 นั่นก็คือ 1% ก็คือ 99 นั่นแหละ 1% นะระดับค่าความเชื่อมั่น 95% แล้วก็กำหนดสัดส่วนประชากรสัดส่วนคือ 0.6 ก็คือ 60% นั่นแหละ อ่ะ โอเค อ่ะ สูตรต่อ ด้วย e คือความคลาดเคลื่อนกำลังสอง คูณด้วย n ลบหนึ่งก่อน แล้วถึงบวกด้วย x กำลังสอง p หนึ่งลบ p อ่ะ โอเค คราวนี้แทนเข้าไป อันดับแรกเลย x กำลังสองคือค่าไคสแควร์ที่ค่าความเชื่อมั่น 95% เลขมันคือเท่าไหร่ 3.841 คูณด้วยเนี่ยตัวแรกนะ 78654 คูณด้วย สัดส่วนคือ p 0.6 คูณด้วยหนึ่งลบ 0.6 ก็คือ 0.4 ตรงนี้เขียน 0.4 ไว้ก่อนเลย ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย e กำลังสอง e คือค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ คือ 0.01 กำลังสอง คูณด้วยอะไร คูณด้วย 78654ลบหนึ่ง แล้วก็ ไอ้นี่คูณกันเสร็จปั๊บบวกด้วย 3.841 คูณด้วย 0.6 คูณด้วยหนึ่งลบ p ก็คือ 0.4 อ่ะ อันนี้ก็คูณไปเลย สักครู่ 3.841 คูณ 78654 คูณ 0.6 คูณ 0.4 เท่ากับ 72506 72506.40336 หารด้วย 0.01 คูณ 0.01 คูณ 7865 ลบหนึ่งก็เป็น 78653 ตรงเนี้ยคือ 78653 นะ เพราะมันลบหนึ่ง เท่ากับ 7.8653 บวกอะไร บวกกับ อ๋ออันนี้เดี๋ยววงเล็บไว้ให้ เดี๋ยวงงอีก 3.841 คูณศูนย์ 3.841 คูณ 0.6 คูณ 0.4 เท่ากับ 0.92184 อันนี้มาต่อหน่อย เท่ากับ 72506.40336 บวก 7.8653 8.78714 อ่ะ เท่ากับ 72506.4 เดี๋ยวนะสักครู่ 72506 จุด 72506.40336 หารด้วย 8.78714 เท่ากับ 82 เอ้ยโทษ 8,000ไม่ใช่ 80,000 8,251.42234676 จริงๆอ่ะตอนเราเขียนเราถึงแถวนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเราตัดใช่ไหมปั๊บเหมือนที่คุยกันตัดให้เหลือหนึ่งสองสามก่อนตัดปุ๊บเพราะฉะนั้นมันจะได้ 8251.42ปัดก็เหลือ42เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับประมาณ8,252คนแน่อ่ะนี่สูตรที่สอง Tracy and Morgan อ่ะไปสูตรที่สามประชากรในชะอำใช่ไหมโคแคนสูตรโค ที่ ไม่ทราบประชากร แต่ทราบสัดส่วน โจทย์คือ ชะอำมีเจ้าของมอเตอร์ไซค์มีสัดส่วนเป็น 92% ค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ คือ 0.01 ความเชื่อมั่น 99% ซึ่งก็คือ 0.01 อ่ะ สูตรว่าไง สูตรว่า n เท่ากับ สัดส่วนคูณด้วย 1 ลบ สัดส่วน คูณด้วย c กำลังสองซึ่งเดี๋ยวผมก็ให้ไปในตารางก็ดูในตาราง c กำลังสองที่ค่าความเชื่อมั่น ที่ค่าความเชื่อมั่นที่ 99% ก็คือจุด01เนี่ยแหละค่าความเชื่อมั่น 99% ถูกไหม อันนี้คือค่าส่วนด้วยค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้คือ e กำลังสองก็แทนค่าเข้าไป 92% มันคือ 0.92 คูณด้วย 1 ลบ 0.92 คูณด้วย 2.58 เพราะเชื่อมั่น 95% กำลังสอง เพราะค่าความเชื่อมั่น 90 เออถูกแล้ว อันนี้คือ 0.01 อ่ะ คูณยาวเลย 92 คูณด้วย 0.08 คูณด้วย 2.58 คูณด้วย 2.58 ถูกแล้ว อ๋อนี่กำลังสองทุกที หารด้วย 0.01 คูณ 0.01 หารยาวเลย 0.92 คูณ 0.08 คูณ 2.58 คูณ 2.58 ข้างบนเท่ากับ 4 0.489911104 หารด้วย 0.01 คูณ 0.01 0.0001 อ่ะ หารจริงๆก็ถอยถอยถอยได้เลยอย่างเงี้ยถอยได้เลย แต่ไม่เป็นไรให้เราตั้งหาร เพราะถ้าเป็นถอยปั๊บหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ก็เนี่ย4899.11เนี่ย4899.1104ซึ่งมันก็1104ใช่ไหม เราตัดสี่ออก ปุ๊บ ก็ตรงนี้แล้วค่อยปัด ก็เป็น 4899.11ซึ่งเท่ากับเราต้องสุ่มประชากรจากชะอำมา 4,800เอ้ย4,900คนปัดหนึ่งเนาะ4,900คนพอดี 4,900คน ตอนตอบก็ตอบอย่างนี้นะ ดังนั้นเพราะฉะนั้น ต้องสุ่ม ตัวอย่างจากชะอำมา 4,900 ประมาณ 4,900 คนอ่ะตอบแค่เนี้ยจบละ นี่คำตอบสุดท้ายเหมือนกันข้อข้างบนต้องสุ่มตัวอย่างมาประมาณนั้นประมาณนี้คน โอเค อ่ะไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายดูหน่อย สักครู่สักครู่ ค่าเฉลี่ย 99 คลาดเคลื่อนชะอำได้รับวัคซีนโอเค อ่ะ ข้อสุดท้ายก็เหมือนกันเป็นคอแคนเหมือนกัน ไม่ทราบอะไรเลยไม่ ทราบ อะไรเลย พอไม่ทราบอะไรเลยปั๊บ เมื่อกี้โจทย์คือชะอำ มีค่าความเชื่อมั่น ได้รับวัคซีน ครบไหมมีค่าความเชื่อมั่นที่เชื่อมั่น 99% คลาดเคลื่อน 1% มันก็คือ 0.01 อ่ะเราต้องให้ได้อย่างนี้ก่อน สูตรมันคืออะไรจำนวนการสุ่มตัวอย่างเท่ากับค่า ความเชื่อมั่นกำลังสองส่วนด้วย4คูณด้วยค่าความคลาดเคลื่อนที่รับได้กำลังสองเพราะฉะนั้นสูตรนี้มันก็เท่ากับ c กำลังสองที่เปอร์เซ็นต์ที่99มันคือ 2.58 กำลังสอง ก็คูณ 2.58 ไปเลย ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย4คูณด้วย ค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้คือ 0.1 2ที 0.01 คูณ 0.01 อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ 2.58คูณ2.58เท่ากับ 6.6564ส่วนด้วย 4คูณ 0.01 คูณ 0.01 เท่ากับ 0.0004 อ่ะถ้าเป็นผมก็ถอยถอยถอยมาแต่เราไม่ก็คิดเลขทำไม เราก็ใช้เลยถ้าเป็นผมก็ถอยมาก่อนถอยจุดทศนิยมมาให้เหลือตำแหน่งเป็นแค่สี่อ่ะแล้วค่อยหาร แต่เรามีเครื่องคิดเลขก็ไม่ต้องก็ได้6.6564หาร 0.0004 เท่ากับ 16,641 คน เพราะไม่มีจุดทศนิยม เป๊ะเพราะฉะนั้น ต้อง สุ่ม ตัวอย่าง มาเท่ากับ 16,641 คน จบ 4 ข้อ